ไม่ ไม่ ไม่กลัว
ไม่กลัว กลัวอะไร กลัวน้ำเหรอ
พ่อจ๋า แป๊บนึง พ่อจ๋า
เออ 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 เฮ้ย
เออ อย่าเหยียบ
เออ อย่าเหยียบพ่อ
ขอโทษก่อนลูก ขอโทษพ่อค่ะ
ขอโทษค่ะ
ขอโทษหรือยังลูก ขอโทษยัง หนูไม่ได้ตั้งใจ
ขาหนูเหยียบขาพ่อเมื่อกี้นี่ เนี่ย เหยียบตรงไหนเมื่อกี้นี่ เหยียบตรงไหน เหยียบขา
เนี่ย อยู่
ขาตรงนี้
เหยียบตรงเนี้ย ตรงเนี้ย พุ้นน่ะ
เอานวดให้พ่อหน่อย
เอา หมุนเข้าไประบาดนี่
ตาบอ ตาบอ ตาบอ
ไปอาบน้ำ หนูยังไม่อาบเลย ไป มา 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 นี่พ่อเป่า
พ่อเป่าให้นะคะ
มันร้อนเหรอ
พี่บอยไม่มีสิวไม่มีฝ้าอยู่แล้วค่ะ
โอเค อีกตัวหนึ่งมันจะแรงค่ะ
ไม่รู้ว่าจะได้พาไปเที่ยวไหนไหม เพราะว่ายังไม่ได้นอนเหมือนกันตั้งแต่เมื่อวาน คือหนูแอนน่ะหยุด 2 มื้อก็จริง แต่ว่ามันก็ให้เวลาเขานี่แหละค่ะวันหนึ่ง แล้วก็อีกมื้อหนึ่งก็คือต้องกลับไปกรุงเทพฯ เพราะถ้ามันกลับไปวันงานเลยมันก็จะเหนื่อย แล้วเดือนหน้าคือแอนไม่มีวันหยุดเลย มันก็ต้องเซฟตัวเองอะค่ะ บางทีจะบอกว่า เอ้ย ทำไมไม่อยู่กับลูก ทำไมไม่พาลูกไปเที่ยว ทำไมไม่ จริงๆ หนูก็พยายามเต็มที่อะ พยายามแบ่งเวลา แต่ตัวเองก็ไม่ไหวเหมือนกัน
มา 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 ยังไม่นี่เลย ยังไม่
บ่ได้ไปจ้า รอบนี้บ่ได้ไป มาเป่าให้แห้งเลยมา
มาเป่าให้แห้งก่อน อีกนิดเดียว อีกนิดเดียวลูก
ขี้ดื้อเด้เพชร
อีกนิดเดียวครับ มานี่ อีกนิดเดียวไงลูก โอเค
โอเค
โอเค เก่งมากเลย
คือมันนอนน้อยตั้งแต่เมื่อวาน เพราะว่านครสวรรค์ จริงๆ มันก็หลายมื้อแล้ววะ ก็สะสม
เอามา มา มา เสร็จแล้วพ่อจะหวี
พ่อเอาอีก เอาอีก เอาอีก ไม่เห็น
ดีดีๆ ค่ะ ค่อยเป่าอีกรอบนึง ดีไหม ดีไหม
ออนทัวร์รอบนี้น้องไม่ได้มานะคะ ฝากตอบให้หน่อย น้องไม่ได้ไปค่ะ คือมันหลายงานพี่น้อง แบบ คือบางที่มันก็บ่ได้สะดวก แบบว่าสิพาพกไปนั่นไปนี่ สิ่งสำคัญมันไม่ใช่ว่าพกไปไม่ได้ หรือเอาลูกไปไม่ได้ แต่คือบางทีเราก็สงสาร บางทีสถานที่มันไม่อำนวยความสะดวกให้กับน้องหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ อย่างกรุงเทพไปบ่อยๆ ก็ไม่ค่อยดี เพราะว่าเหมือนมันด้วยอากาศ แล้วก็ฝุ่น แล้วก็พอไปเนี่ย ก็คือเราก็ทำงานทุกวัน แล้วก็ไม่ได้พาลูกไปไหนอะไรเงี้ย แล้วเขาไม่ได้มีพื้นที่ที่จะไปเล่นที่ไหนนอกจากหน้าบ้านอะไรเงี้ย แต่อันเนี้ยถ้าเกิด โอเค เราให้ลูกอยู่ตรงเนี้ย มันก็ยังดีกว่า ไปหม่องนั้นหม่องนี้ มันก็ยังโอเคกว่า ที่บ่แม่นแบบแคบๆ จังซี้แหม แล้วก็อีกอย่างก็คือเราออนทัวร์ก็คือเราเดินสายทุกวัน คือมีงานต่างจังหวัดทุกวัน มันก็เลยไม่สามารถที่จะพาน้องไปทุกวันได้ค่ะ
โอ้ นี่ไง นี่ไงลูก
แต่ถ้าทุกคนติดตามดูเพจแม่ก็จะเห็นอยู่แล้วว่าแบบน้องอยู่ไสจังซี้แหม
มา